เราคงเคยได้ยินกันบ่อยๆ ใช่ไหมครับว่า AI กำลังจะมาแย่งงานของเราไป แต่ถ้าความเข้าใจนั้นมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดแหละครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกรายงานฉบับสำคัญของ McKinsey ที่เสนอภาพอนาคตที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ เป็นโลกที่เราไม่ได้ต่อสู้กับหุ่นยนต์ แต่เราทำงานร่วมกับมัน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดเลยดีกว่า ซึ่งก็คือคำถามใหญ่ที่อยู่ในใจของพวกเราแทบทุกคนเลยก็ว่าได้ ในยุคของ AI ที่กำลังจะมาถึงเนี่ยตำแหน่งงานของเราจะยังปลอดภัยอยู่หรือเปล่า นี่คือข้อกังวลหลักที่เราจะมาสำรวจกันในส่วนแรกนี้ครับ นี่แหละครับคำถามที่เป็นศูนย์กลางของความกังวลทั้งหมดเลย AI จะมาแย่งงานของเราจริงเหรอ คือความกลัวนี้มันก็มีเหตุผลของมันนะครับ เพราะเราก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าเทคโนโลยีมันเข้ามาเปลี่ยนโลกไปขนาดไหน แต่เชื่อไหมครับว่ารายงานฉบับนี้จะให้คำตอบที่อาจจะทำให้เราต้องเซอร์ไพรส์เลยแหละครับ และนี่ก็คือคำตอบที่ว่าครับ รายงานฉบับนี้เนี่ยเขาพลิกมุมมองของเราไปเลยนะ แทนที่จะมองว่า AI เป็นคู่แข่ง เขาให้มองว่ามันคือคู่หูครับ เหมือนกับคำพูดบนสไลด์นี้เลย ที่ว่าการทำงานในอนาคต จะเป็นการร่วมมือกันระหว่างคน เอเจนต์และหุ่นยนต์ ซึ่งนี่คือการเปลี่ยนกรอบความคิดที่สำคัญที่สุดเลยครับ ที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อน แล้วไอ้ทีมงานร่วมงานใหม่ที่ว่าเนี่ยมันมีใครอยู่ในทีมบ้าง คือมันไม่ใช่แค่เพื่อนร่วมงานที่เป็นมนุษย์เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะครับ แต่เรากำลังจะมีเพื่อนร่วมทีมอีก สอง ประเภทที่ขับเคลื่อนด้วย AI เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับเอเจนต์และหุ่นยนต์กันให้มากขึ้นดีกว่าครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เอเจนต์เนี่ยก็เปรียบเสมือนเพื่อนร่วมงานเสมือนที่เก่งเรื่องงานเอกสารและข้อมูลสุดๆ ไปเลย พวกเขาสามารถประมวลผลธุรกรรมทางการเงินเป็นพันๆ รายการได้ในไม่กี่วินาที หรือว่าตอบคำถามลูกค้าเบื้องต้นผ่านแชทบอททำให้เรามีเวลาไปโฟกัสกับงานที่มันซับซ้อนกว่านั้นได้ครับ และถ้าเอเจนต์ทำงานอยู่ในโลกดิจิตอล หุ่นยนต์ก็คือเพื่อนร่วมทีมที่ทำงานในโลกกายภาพที่เราจับต้องได้นี่แหละครับ ตั้งแต่รถยนต์ไร้คนขับบนท้องถนน ไปจนถึงแขนกลในโรงงาน หรือแม้กระทั่งหุ่นยนต์ฮิวแมนอยที่เราเคยเห็นกันในหนังไซไฟ ซึ่งตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นจริงมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอ้โห ข้อมูลในสไลด์นี้น่าสนใจและสำคัญมาก ๆ เลยครับ จากแผนภูมินี้เราจะเห็นการแบ่งชั่วโมงการทำงานในสหรัฐ ตัวเลขที่น่าตกใจก็คือ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของงานทั้งหมด หรือก็คือส่วนที่เอเจนต์กับหุ่นยนต์ทำได้เนี่ย สามารถทำให้เป็นอัตโนมัติได้ด้วยเทคโนโลยีที่เรามีอยู่ตอนนี้เลยนะครับ แต่คำสำคัญคือคำว่าสามารถครับ นี่ไม่ได้แปลว่าตำแหน่งงาน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์จะหายไปนะ แต่มันหมายความว่าลักษณะของงานเหล่านั้นกำลังจะเปลี่ยนไปแบบมหาศาลเลยต่างหาก นั่นก็เพราะว่ามันยังมีสิ่งที่มนุษย์ทำได้ดีกว่า AI แบบที่ยังไง AI ก็ยังสู้ไม่ได้เลยครับ ลองนึกถึงการตัดสินใจที่ต้องใช้สามัญสำนึก ความเข้าอกเข้าใจผู้ป่วยของพยาบาล หรือว่าการเจรจาต่อรองทางธุรกิจที่มันซับซ้อน ทักษะที่เกี่ยวกับอารมณ์ และสังคมพวกนี้แหละครับ ที่ยังคงเป็นพื้นที่ของมนุษย์โดยเฉพาะเลย แน่นอนครับว่าผลกระทบมันก็จะไม่เท่ากันในทุกๆอาชีพ อาชีพที่เน้นการปฏิสัมพันธ์ความเห็นอกเห็นใจ อย่างที่เราเห็นในสไลด์ เช่น นักดับเพลิงหรือนักจิตวิทยาก็จะยังคงต้องพึ่งพามนุษย์เป็นหลัก ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอาชีพที่เน้นการวิเคราะห์ข้อมูล อย่างนักบัญชี ก็จะเห็นบทบาทของเอเจนต์เข้ามาช่วยงานมากขึ้น ซึ่งมันก็จะสร้างสเปกตรัมของการทำงานที่หลากหลายมากๆ ขึ้นอยู่กับสัดส่วนของคนเอเจนต์และหุ่นยนต์ในแต่ละงานเลยครับ พอเราพูดกันว่าลักษณะของงานกำลังจะเปลี่ยนไป คำถามต่อมาก็คือ แล้วทักษะที่เรามีอยู่ล่ะครับ เราต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะปรับตัวให้เข้ากับยุค เอ ไอ นี้บ้าง มาดูกันดีกว่าครับว่า ทักษะของเราจะพัฒนาไปในทิศทางไหน ตัวเลข เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์นี่บอกอะไรเรา จริง ๆ แล้วมันเป็นข่าวดีมากๆ เลยนะครับ มันบอกว่าทักษะส่วนใหญ่ที่เรามีเนี่ย มันถูกใช้ในงานที่หลากหลายมากๆ ทั้งงานที่ เอ ไอ ทำได้แล้วก็ทำไม่ได้ ซึ่งหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าทักษะส่วนใหญ่ของเราจะไม่หายไปไหน แต่มันจะถูกนำไปใช้ในรูปแบบใหม่ๆ หรือทำงานร่วมกับ เอ ไอ แทนยังไงล่ะครับ และในบรรดาทักษะทั้งหมดนะครับ มีอยู่ แปด อย่างที่เปรียบเสมือนเนื้อเยื่อเกี่ยวพันของตลาดแรงงานเลยก็ว่าได้ ทักษะที่เราเห็นในสไลด์นี้อย่างเช่น การสื่อสาร การแก้ปัญหา ภาวะผู้นำและการบริหารจัดการเนี่ย จะยังคงเป็นที่ต้องการอย่างสูงมากๆ และจะยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้นไปอีก ในโลกที่เราทำงานร่วมกับ เอ ไอ ครับ เพราะเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ รายงานนี้เขาสร้างสิ่งที่เรียกว่าดัชนีการเปลี่ยนแปลงทักษะขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นเครื่องมือวัดว่าทักษะไหนจะได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงมากที่สุด ผลก็คือทักษะที่เป็นงานซ้ำๆ คาดเดาได้ง่าย ๆ อย่างที่เห็นทางซ้าย เช่น การป้อนข้อมูล ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงสูงมาก ในขณะที่ทักษะที่ต้องใช้วิจารณญาณของมนุษย์อย่างทางขวา เช่น การเจรจาต่อรอง จะมีความคงทนและเป็นที่ต้องการมากที่สุดครับ และนี่คือจุดที่ผมว่าพีคที่สุดเลยครับ ลองดูกราฟการเติบโตนี่สิครับ ความต้องการทักษะที่เรียกว่าความคล่องแคล่วด้าน เอ ไอ ซึ่งก็คือความสามารถในการใช้เข้าใจและทำงานร่วมกับเครื่องมือ เอ ไอ โอ้โห มันกำลังพุ่งสูงขึ้นแบบก้าวกระโดดแซงหน้าทักษะอื่นๆทั้งหมดแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียว โอเค ทีนี้เราพอจะเห็นภาพรวมของทฤษฎีกันแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ย ความร่วมมือรูปแบบใหม่นี้มันถูกนำไปใช้งานและสร้างผลกระทบได้ยังไงบ้าง ตัวเลขนี้มันมันใหญ่มากนะครับ สองจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือมูลค่าทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเกิดขึ้นได้ในแต่ละปีที่สหรัฐอเมริกาภายในปี สองพันสามสิบ ถ้าองค์กรต่างๆ สามารถนำ เอ ไอ มาปรับใช้กับกระบวนการทำงานได้อย่างเต็มศักยภาพจริง ๆ นะครับ คือเดิมพันมันสูงมากเลยครับ แต่ว่าการจะสร้างมูลค่ามหาศาลขนาดนั้นได้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การเอาเทคโนโลยีมาเสริมงานเก่าๆ นะครับ จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการคิดใหม่ทำใหม่ เกี่ยวกับกระบวนการทำงานทั้งหมด ตั้งแต่ต้นจนจบเลย เพื่อให้คนกับ เอ ไอ ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อจริง ๆ ไม่ใช่แค่การทำบางขั้นตอนให้เป็นอัตโนมัติเท่านั้น ตัวอย่างนี้ทำให้เห็นภาพชัดสุดๆ เลยครับ ลองดูที่กระบวนการขายของบริษัทเทคโนโลยีแห่งหนึ่งนะ ขั้นแรก แต่ก่อนเนี่ยพนักงานขายต้องเสียเวลาไปกับการหาข้อมูล แล้วก็ติดต่อลูกค้าทุกคนด้วยตัวเองหมดเลย แต่พอขั้นที่ สอง เมื่อมี เอ ไอ เข้ามาปุ๊บ เอเจนต์จะเข้ามาจัดการงานน่าเบื่อพวกนี้แทน ตั้งแต่ให้คะแนนลูกค้าไปจนถึงส่งอีเมลแรก และผลลัพธ์ในขั้นสุดท้ายคืออะไรครับ ก็คือพนักงานขายที่เป็นคนเนี่ยมีเวลามากขึ้นถึง สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพื่อไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือการสร้างความสัมพันธ์ และปิดดีลใหญ่ ๆ นั่นเองครับ พอเห็นภาพอนาคตทั้งหมดนี้แล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วเราจะเตรียมตัวกันยังไงดี ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาสรุปขั้นตอนที่จับต้องได้เลยครับ ทั้งสำหรับพนักงานแต่ละคน แล้วก็ผู้นำองค์กร เพื่อรับมือกับโลกที่กำลังเปลี่ยนไปนี้ครับ สำหรับพวกเราทุกคนที่เป็นคนทำงานนะครับ นี่คือแนวทางสู่ความสำเร็จในยุค เอ ไอ เลย เริ่มจากการสร้างความคล่องแคล่วในการใช้เครื่องมือ เอ ไอ พัฒนาทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ที่เครื่องจักรทำแทนไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ การเปิดรับการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อปรับตัวให้ทันการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอครับ ส่วนในมุมของผู้นำองค์กรนะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันไม่ใช่แค่โปรเจกต์อัปเกรดซอฟต์แวร์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการปฏิวัติเชิงกลยุทธ์เลย ซึ่งหมายถึงการต้องคิดโมเดลธุรกิจใหม่ทั้งหมด สร้างวัฒนธรรมแห่งการทดลอง และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ การลงทุนในการพัฒนาทักษะของพนักงานให้พร้อมสำหรับอนาคตครับ และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่บทสรุปที่ทรงพลังและสำคัญที่สุดของรายงานฉบับนี้ครับ นั่นก็คือการลงทุนในคนทำงานและทักษะของพวกเขา ไม่ใช่แค่ในเทคโนโลยี จะเป็นปัจจัยชี้ขาด พูดง่ายๆก็คือไม่ว่าเทคโนโลยีจะล้ำหน้าไปแค่ไหน สุดท้ายแล้วคนก็ยังต้องเป็นหัวใจของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อยู่ดีครับ ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่เราจะทิ้งท้ายกันไว้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่ว่า เอ ไอ จะมาแทนที่เราไหม แต่มันคือเราจะสร้างความร่วมมือกับเครื่องจักรในรูปแบบใหม่นี้ได้อย่างไร เพื่อปลดล็อกศักยภาพสูงสุดของทั้งคนและเทคโนโลยีในสายงานของเราเอง อนาคตของการทำงาน เริ่มต้นจากการตอบคำถามนี้แหละครับ